สวัสดีครับท่านผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้องทุกท่านครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้มาพบปะพูดคุยกัน ในวันนี้ในโอกาสต่อไปเราก็จะมาพบปะพูดคุยกันอย่างนี้ต่อไปอีกนะครับผมก็คงเป็นการที่จะนำเรื่องต่างๆที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับผมคือเรื่องแรกนี่ต้องพูดถึงก่อนก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 19 นะครับผมที่กำลังระบาดในตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดในตอนนี้เนี่ยในระดับประเทศเนี่ย คิดว่าในช่วงนี้นะครับผมในช่วงที่หลังเกี่ยวกับหลังสงกรานต์มาเนี่ยก็มีการแพร่ระบาดที่ตัวเลขค่อนข้างที่จะสูงครับผมก็ประมาณสัก 1,000 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 ขึ้นไปถึงตรงนั้นนะครับประมาณ 1,000 กว่าคนในสถานการณ์ระดับประเทศนะครับส่วนสถานการณ์ของจังหวัดจันทบุรีนะครับจังหวัดจันทบุรีนี่ก็มีผู้ติดเชื้อแล้วตอนนี้นะครับผมก็ประมาณสัก70กว่าคน8 ถึง 80 คนแล้วนะครับผมวันหนึ่งก็ประมาณ7 8 9 คนนะครับผมสูงสุดก็ประมาณ9คน เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิดในจังหวัดจันทบุรีนั้นครูและบุคลากรทางการศึกษาของเราก็เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องเกี่ยวกับการแพร่ระบาดตรงนี้ก็คงต้องเป็นเรื่องของการป้องกันระมัดระวัง เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดตอนนี้เพราะก็กำลังที่จะระบาดหนักนะครับผมเราก็มีมาตรการหลายๆมาตรการที่โรงเรียนออกไปนะครับผมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดำเนินการออกไปเนี่ยก็หลายมาตรการด้วยกันท่านก็ลองไปพิจารณาดูที่ว่ามาตรการนั้นน่ะต้องเอามาใช้อีกแล้วก็ใช้อย่างจริงจังเคร่งครัดด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้เกิด ในกับการแพร่ระบาดอีกเพราะว่าเราก็ทราบกันว่าการแพร่ระบาดเนี่ยในวงที่1ก็คือจากกรุงเทพครับจากทองหล่อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นวงที่1และเอามาแพร่ระบาดในต่างจังหวัดนะครับผมส่วนต่างจังหวัดบ้านเราเนี่ยก็อาจจะเป็นวงที่2นะครับวงที่2ที่เกี่ยวกับคนที่มาใกล้ชิดกับคนที่ไปเที่ยวทางกรุงเทพมาหรือญาติพี่น้องที่ไปเที่ยวทางกรุงเทพมาแล้วเนี่ยกลับมาที่จันทบุรีหรือมา ทำธุรกิจที่จันทบุรีแล้วก็มาเป็นนะครับเอาเชื้อโรคนั้นมาติดก็กลายเป็นวงที่2นะครับวงที่2อันนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราคงก็ต้องป้องกันไม่ให้เกิดวงที่3ต่อไปเพราะว่าถ้าเกิดวงที่3แล้วเนี่ยการแพร่ระบาดมันจะเกิดการสูงขึ้นมาทันทีนะครับผมฉะนั้นโรงเรียนช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ปิดเทอมอยู่ก็คงเป็นการที่จะให้คุณครูนะครับผมให้คุณครูเนี่ยอาจจะต้องดำเนินการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ในสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยเป็นการทำงานในรูปแบบของ work for home นะครับผมตรงนี้สำนักงานเขตกับพื้นที่ก็เหมือนกันนะครับผมจำนวนหนึ่งก็มีการทำงาน work for home เหมือนกันนะอันนี้เป็นการที่ มาเล่าสู่กันฟังเพราะนั้นก็ยังต้อง รักษามาตรการในเรื่องเกี่ยวกับการรักษามาตรการของโควิดอย่างเข้มงวดนะครับผมเช่นในเรื่องของการล้างมือบ่อยๆสวมแมสแล้วก็ ห่างกันเอาไว้นะครับห่างกันเอาไว้แล้วก็ถ้า ไม่ได้ไปไม่มีธุระปะปังที่จะไปไหนเนี่ยก็คงต้องอยู่นะครับผมมาอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนมากมายจนเกินไปนักถ้าไม่ใช่ธุระจริงๆก็คงต้องเป็นการทำงานอยู่ที่บ้านนะครับไอ้เรื่องนี้คงเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการ ป้องกันการดำเนินการที่ต้องดำเนินการในช่วงนี้นะครับผมส่วนเรื่องที่สอง นะครับเรื่องที่สองที่จะพูดในตอนนี้ก็คือในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเปิดภาคเรียน ที่จะเปิดภาคเรียนในวันที่ 17 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับดังนั้นเราก็ต้องมาดูสถานการณ์ตรงนี้ก่อนว่า สถานการณ์ตรงนั้นเป็นอย่างไรบ้าง นะครับผมสมมุติถ้าเราเดาเหตุการณ์ถ้าสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติคือจำนวนโควิดที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้เนี่ยมันลดน้อยลงไปเราก็ดำเนินการในสภาวะปกตินะครับผมท่านก็ต้องมีการโรงเรียนก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการจัดเรียนการเรียนการสอนแผนการสอนงานธุรการในห้องเรียนการจัดชั้นเรียนต่างๆพวกนี้นะครับผมก็ต้องมีการดำเนินการการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการ เรียนรู้นะการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนนะครับผมโรงเรียนก็ต้องมีการเตรียมการในเรื่องของการดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับ การเตรียมความพร้อมของโรงเรียนเช่นเรื่องของการจัดซื้อหนังสือเสื้อผ้านักเรียนอุปกรณ์การเรียนและแจกให้กับนักเรียนถ้าเงินในเรื่องของเงินอุดหนุนเกี่ยวกับนักเรียน 70% ถึงโรงเรียนก็ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างได้เลย นะครับผมจัดซื้อจัดจ้างได้เลยแต่ตอนนี้ถ้าเงินยังไม่มาก็ท่านก็ต้องมีการเตรียมการไว้ก่อนถ้าเงินมาเมื่อไหร่ท่านก็ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างหรือกับแจกจ่ายให้กับนักเรียนผู้ปกครองไปได้เลยอันนี้คือเรื่องที่จะต้องเตรียมการ ถ้าหากประเด็นที่2ถ้าหากมีสถานการณ์โควิดยังแพร่ระบาดอยู่ท่านก็ต้อง เตรียมความพร้อมแล้วในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนใน5รูปแบบด้วยกัน ใน5รูปแบบด้วยกันคือ1 on site 2 ออนไลน์3 on air 4 on demand 5 on hand แล้วก็6คือ on brain นะครับผมอาจจะเป็นตัวที่6มีเรื่องของการผสมผสานเข้ามานะครับท่านต้องมีการเตรียมตัวแล้วว่าท่านจะเอาอยัางไงถ้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กถ้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับผมแล้วมีพื้นที่เพียงพอ นะพื้นที่เพียงพอสามารถที่จะดำเนินการป้องกันหรือดำเนินการมาตรการเกี่ยวกับเรื่องของโควิดได้นะท่านก็อาจจะมาเป็น on-site ในโรงเรียนก็ได้นะถ้ายังมีสถานการณ์แพร่ระบาดตรงนั้นอยู่แต่ถ้า ตรงนั้นท่านอาจจะใช้รูปแบบอื่นๆก็ได้แต่ท่านต้องมีการเตรียมการไว้ก่อนนะครับผมมีการคุยกับ ครูผู้ปกครองนักเรียนนะครับว่าเราจะดำเนินการอย่างไรถ้ายังมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดอยู่นะท่านก็ต้องไปเตรียมตัวก็ต้องขอฝากเอาไว้ด้วยกันก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ เมื่อท่านเตรียมตัวตรงนี้เสร็จแล้วนะครับตรงนี้เราเมื่อเปิดภาคเรียนวันที่ 17 พฤษภาคมไปแล้วเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการชุดหนึ่งออกไปประเมินโรงเรียนออกไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนตรวจสอบโรงเรียนในเรื่องของความพร้อมของโรงเรียนต่างๆนะครับอันนี้คือเรื่องที่2ส่วนเรื่องที่3คือเรื่องเกี่ยวกับการเลื่อนนะครับตอนนี้มีการเลื่อนการรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1กับปีที่4ออกไปก่อนเพราะสถานการณ์โควิดก็เป็นช่วงในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับโรงเรียนขยายโอกาสเราก็มีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนกันก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการรับเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับผมนั้นก็ดูกำหนดการที่สพท.กำหนดเลื่อนออกไปด้วยนะครับผม ส่วนเรื่องที่4เกี่ยวกับเรื่องของการเลื่อนเหมือนกันการสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษกับครูผู้ช่วยในกรณีปกตินะครับผมอันนี้ครูเราก็ขาดแคลนอยู่แล้วแต่ว่าก็ยังมีสถานการณ์โควิดตรงนี้ออกมานะก็เป็นการเลื่อนการสอบออกไปนะครับผมก็คงจะต้องเป็น ดำเนินการแล้วเสร็จสิ้นเนี่ยคงเป็นการที่ว่าเลยอะไรแล้วเลยการเปิดภาคเรียนไปแล้วท่านก็ต้องมีการจัดการเรียนการสอนนะครับผมท่านก็ต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะครับ ว่าจะเอาใครมาแทนหรือใครที่ สามารถที่จะ ดำเนินการตรงนั้นได้โดยที่มียังจัดการเรียนการสอนครบทุกชั้นเรียนอยู่นะครับผมส่วนเรื่องที่5นะครับผมเรื่องที่5ที่จะขอพูดคุยก็คือในเรื่องของการรับภัยพิบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นกับ สถานศึกษาภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นกับครูกับนักเรียนภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นกับสถานศึกษาเช่นในเรื่องของวาตภัยอัคคีภัยท่านต้องมีการตรวจสอบผมได้ชี้แจงผมได้บอกท่านในข่าวประชุมครั้งที่แล้วไปแล้วว่าให้ท่านได้ตรวจสอบหน่อยนึงนะครับผมให้ท่านได้ระมัดระวังในเรื่องของวาตภัยอุทกภัยนะครับผมอัคคีภัยนิดนึงเพราะภัยพวกนี้เนี่ยมันมาแล้วเนี่ยก็ทำเกิดความเสียหายกับโรงเรียนเช่นเมื่อ 2-3 วันก่อนก็มีวาตภัยเกิดขึ้นกับโรงเรียน ในสังกัดของเรานะครับ 2-3 โรงเรียนด้วยกัน นะก็มีต้นไม้ล้มทับท่านก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับผมเมื่อเกิดเหตุเกิดอะไรแล้วก็คง เป็นการแจ้งเข้ามาที่สำนักงานเขตแล้วก็ดำเนินการตามอะไรตามแนวทางที่เขากำหนดไว้ส่วนนักเรียนครูก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องตอนนี้คือปิดภาคเรียนก็มีนักเรียนที่ประสบ อุบัติภัย นะครับผมหรือได้รับ ภัยนะครับได้รับบาดเจ็บต่างๆก็มีบ้างพอสมควรนะเช่นในเรื่องของการ ตกน้ำบ้างเรื่องของการ ไปเที่ยวแล้วเกิดอุบัติเหตุบ้างเรื่องของอะไรอ่ะที่เกิดขึ้นกับนักเรียนก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับถึงเราจะไม่ได้ไปดูแลเขาเราก็ต้องฝากบอกผู้ปกครองเขาฝากบอกนักเรียนนะครับให้ระมัดระวังด้วยนะครับผมเพราะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำคัญเหมือนกันนะครับผม ส่วนเรื่องที่6นะครับผมเรื่องที่6เป็นการเลื่อนขั้นเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยก็ผ่านกสจ.แล้วนะครับ เดือนนี้ก็คงไปเบิกให้ท่านไม่ทันนะครับเพราะเพิ่งผ่านกสจ.เมื่อ 2-3 วันนี้เองก็คงจะต้องเป็นการที่จะเป็น เงินเดือนใหม่เนี่ยในเดือนต่อไปก็คงเป็นการตกเบิกให้ท่านนะครับตกเบิกท่านก็เดือนนี้ก็ยังรับเงินเดือนเดิมๆไปก่อนนะครับผมก็เดือนต่อไปก็คงจะมีการดำเนินการในเรื่องของการเบิกจ่ายทดแทนให้ท่านนะครับผม ส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องที่7นะครับเรื่องสุดท้ายเรื่องที่7ก็คือเรื่องเกี่ยวกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนต่างๆนะผล RT ออกมาแล้ว NT ออกมาแล้ว O-NET ป.6 กับม.3 ก็ออกมาแล้วท่านต้องกลับไปพิเคราะห์พิจารณาดูด้วยว่า ผลสัมฤทธิ์ที่การเรียนที่ตรงนี้เนี่ยมันตกลงเนี่ยท่านจะปรับปรุงแก้ไขอย่างไรเพราะการวัดผลประเมินผลเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์อยู่2อย่างด้วยกันก็คือถ้ามันดี นะดีมากอยู่แล้วเช่น RT ดีมากดีมากดีมากมันก็ต้องมีการพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับส่วนใครที่ได้พอใช้หรือปรับปรุงมันก็ต้องมีการแก้ไขนะครับบางโรงเรียนเนี่ยอาจจะพอใช้หรือมีปรับปรุงปนเข้ามาเนี่ยมันจะต้องทำยังไงแล้ว ภาคเรียนต่อไปอยู่ไม่ได้แล้วนะหรือผล NT ที่มันตกต่ำเป็นเพราะอะไรนะครับเอาไปเปรียบเทียบเพื่อที่จะเอาไปแก้ไขพัฒนานะครับปรับปรุงแก้ไขพัฒนาให้มันดีๆยิ่งขึ้นไปเพราะตรงนี้เราก็ถือว่าเป็นการนำผลมาในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพของการศึกษาอยู่แล้วนะครับผมเป็นเรื่องที่สุดท้ายท่านควรที่จะไปดูและพูดคุยกับคุณครู นะครับครูกับผู้ปกครองดำเนินการแก้ไขในปีการศึกษาต่อไปอย่านิ่งเฉยนะครับสุดท้ายนี้ ผมคงต้องฝากไว้ว่า ในระยะนี้โควิดกำลังแพร่ระบาดอยู่สิ่งสำคัญก็คือในการสวมหน้ากากนะครับผมพูดตรงนี้ก็ ไม่ได้ไม่ ระยะห่างได้นะครับผมอยู่ในห้องก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าออกไปข้างนอกแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือในการเรื่องของการสวมหน้ากากนะครับล้างมือ บ่อยๆนะครับล้างมือบ่อยๆนี่ก็ มีฝั่งสำคัญเหมือนกันกินร้อนช้อนกลางนะครับผมอยู่บ้านไม่ต้องไปไหนเสี่ยงทำงานในเรื่องของ work from home ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ